สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ที่ริมโขงที่เชียงของเรามาดูบรรยากาศบนรถนะคะ เพราะว่า เฮากำลังสิไปซื้ออาหารเครื่องดื่มจะไปบ้านฮอตเซียนะคะ คืนนี้เฮานอนกันที่บ้านฮอตเซียนะคะ เราจะมาดูว่าเราจะซื้ออะไรกินดีเนาะ
ใส่กัน
บรรยากาศบริเวณถนนเลียบน้ำโขงนะคะ
เอาออกมาให้ลุงเลยนะ
อะไรนะ
เขาไอ้ขาตั้งกล้อง
เจอแล้วเหรอ
ใช่ของลุงเบนแล้วล่ะ
อ๋อ นั้นเอาลืมไว้ร้านข้าวต้มมีนาหรือเปล่าไม่รู้
น่าจะนะถอดเข้าถอดออก
น่าจะแล้ว
เขาได้กำไรไปเลยนะตรงนั้น
เดี๋ยวผมไปผ่านโน้นแวะถามดูก่อนมีลืมลืมมีขาดเพราะเขาเอาไปเขาคงใช้ไม่ไม่ได้ใช้อ่ะ
ถ้าเขาเก็บไว้ให้เราเขาก็คงคิดว่าเราจะต้องไปถามเอาหรือเปล่า
เพราะเราโต๊ะสุดท้ายอ่ะเนาะ
อืม เราจะไปโลตัสนะคะ เราจะไปซื้อเครื่องดื่มไปซื้อกับเขาวกำลังนั่งคิดว่าสิซื้ออหย่างดีเนาะไปเฮ็ดให้คีปเปอร์ของเฮากินนะคะคีปเปอร์ในดวงใจ เมื่อคืนก็เล่นมุกอาหารไปไล่แล้วนะ
นี่ นี่นะแม่ใหญ่ ที่ว่าการเมืองเชียงของที่ทำ Border Pass เนี่ย
พรุ่งนี้เราจะมา
ครับ
ขอว่าเราจะไปทันนะคะ เห็น ในคลิปของลุงเด่นก็เออลุงเออลุงต่อลุงต่อก็ ลงแถววัดหน้าเรียบชายแม่น้ำโขงมาอยู่นะไอ้วัดเมื่อกี้ที่ผ่านอ่ะ
อ่ามันมีวัดข้างใน
นี่บริเวณเรียบชายโขงนะคะ
มันมีวัดอยู่ข้างในเป็นวัด ศักดิ์สิทธิ์อยู่วัดหนึ่ง
อำเภอเชียงของก็เป็นอำเภอเล็กๆแต่อำเภอน่าอยู่นะ
ครับ
เมืองเศรษฐกิจอ่ะเศรษฐกิจ
เมืองเศรษฐกิจเป็นเมืองท่าครับ เป็นเมืองท่าที่เขาที่นี่ครับ
มันเป็นติดชายโขงแล้วก็อยู่เมืองชายแดนด้วยเนาะ
ผมไม่เคยนอนเชียงของนะ แต่ผมไปนอนห้วยทราย คือ คือมาถึงเชียงของก็เดินเที่ยวอะไรเสร็จแล้วก็ ข้ามฝั่งเลย เพื่อไปห้วยทรายไปนอนห้วยทราย แล้วก็กลับมาเที่ยวเชียงของเดินไป
ถ้าทำ boarding pass นี่มันไปได้กี่วันอ่ะ
ไปสามวันสองคืน สามวันสองคืนนี่ก็เบื่อแล้ว
มันไม่มีอะไรมากมายหรอกแค่
ถ้ามีพาสปอร์ตก็ไม่ต้องทำ boarding pass ใช่ไหมได้เดือนหนึ่งเนาะ
ไม่ต้องทำ ได้เดือนหนึ่งแต่แต่ถ้า
ได้เดือนหนึ่ง
boarding pass มันไปได้แค่จำกัดพื้นที่ไง
แต่มันมันจะยุ่งยาก มันมันจะยุ่งยากไอ้ตรงที่ว่าเราต้อง ทำนู่นทำนี่อ่ะคือ
แต่ถ้าเรามีพาสมันจะง่ายกว่าพาสไม่ได้ต้องทำอะไรแค่
อ่า
เขียนใบขาออก ที่ด่านศุลกากร
เซ็นชื่ออย่างเดียว
และอีกอย่างมันก็ดีอย่างคือถ้าเราไป
จบ Border Pass อ่ะ
เราสามารถไปนอกพื้นที่ได้แต่ถ้าคุณ boarding pass คุณจะได้อยู่แค่บริเวณนั้น
ในเมือง ในเมือง
คุณออกนอกเมืองไม่ได้
คนละอย่างกัน แต่ถ้า border pass เนี่ยคือ
ถ้าพาสปอร์ตนี่ไปได้ทั่วประเทศเลยไหม
ทั่วประเทศ
ได้แล้วอยู่ได้หนึ่งเดือนไม่ต้องขอวี
ไปได้หมด
คุณไปลาวแล้วคุณจะไปจีนก็ได้เพราะจีนไม่ต้องขอพาสอีกหนึ่งเดือนคุณก็เข้าออกเข้าออกวนออกได้เลยเวียดนามได้ด้วย พม่าเขมรเนี่ยคุณทะลุไปได้หมด
พม่าไม่ได้ไม่ใช่เหรอเพราะถ้าพม่าต้องมี
พม่าบางส่วนไงบางฝั่ง
พม่าต้อง
เลียบชายแดนอีกฝั่งอ่ะฝั่งที่มันปล่อยได้แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้วมันมีปัญหาแต่ก่อนมันให้อยู่
พม่าถ้าเป็นรัฐรัฐฉานรัฐกะฉิ่นเนี่ยเข้าไม่ได้
ผมก็ไม่อยากจะไปหรอกร้านนั้น
แต่ไม่ค่อยอยากจะไปหรอกน่ากลัวก็ไม่อาจจะไม่จริงๆมันก็อาจจะไม่น่ากลัวหรอกเราอาจจะคิดไปเองหรือเปล่า
น่ากลัว น่ากลัว แต่มิจอยเขาเสียไปเขาเคย พูดอยู่ว่ามันมีปัญหาอะไรไม่รู้อะแต่แกไม่ไม่ลงรายละเอียด
เราเที่ยวตามรอยคิปเปอร์เนี่ยบางทีเราก็ต้องดูด้วยนะว่าเราจะสามารถไปได้ตามเขาได้ทุกที่ไหมมันไม่ได้นะ ลุงลุงเด่นว่าไหม
ใช่ใช่
เราอย่าเสี่ยงเพราะเราไม่ใช่คนที่เชี่ยวชาญเราไม่รู้ปัญหาอะไรที่มากมาย
เขาไปกี่เขาไปมากี่ประเทศแล้วไงเขาถึง
อ๋อเขาเชี่ยวชาญแล้วเขารู้ทางหลบทางหลีก
เขามีประสบการณ์อย่างนั้นประสบการณ์การเช่าการอยู่การดูคนรู้คน
แล้วอย่าง อ่าอย่าง อย่างที่เขาเขาพูดบอกว่าเขาอะไรนะ เขา search ในใน Google Map อ่ะเออโรงแรมอย่างเงี้ยราคาเท่าไหร่ยังไงไง ราคาระยะห่างเท่าไหร่เออเขาพูดเป็นช่องเป็นฉาก เออจนเรา
โอ้ยเขาไปจนเขารู้พิกัด
โหสุดยอดมาก
ไอ้เรานี่เพิ่งมาเริ่มเป็นลูกกอไก่ขอไข่เด็กแบเบาะอยู่ยังไม่รู้เรื่องหรอก
ว่าจอดตรงนี้เดินไปจะใกล้นะเนี่ย
จอดได้ได้จ้าจอดเลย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 
ได้ได้ตรงนี้แหละตรงนี้
เรามาถึงโลตัสแล้วนะคะเดี๋ยวมีหน่อยสิเบิงนะคะว่าจะได้อีหยังมาเป็นเสบียงสำหรับคืนนี้ที่บ้านมิสเตอร์ฮอตซี่นะคะ